อันเนี้ยหนูถามใหม่ หนูเคยได้ยินพี่ว่าพี่ไม่อยากกลับมาเกิดแล้วอันเนี้ยจริงไหม
จริง
คือหนู
จริงจริงจริง
เพราะอะไร
เพราะว่าพี่เห็นว่า พี่ เห็นความทุกข์ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเนาะ เห็นความทุกข์ตั้งแต่เกิดเลยก็ว่าได้ตั้งแต่จำความได้ อะไรมันเป็นคำถามในใจพี่ว่า ทำไม ทำไมไม่มีแต่ทุกข์แท้ โอ้ อยู่ในหมู่บ้านบ้านปอพานเนาะมันก็ มีวัวมีควายมี โอ้สมัยก่อนมันทุกข์ เอาไปเรียนหนังสือก็ทุกข์ไปเรียนก็กระโทก8 กิโลโอ้เดินทางกว่าลำบากเอาทุกข์ไปเรียนก็ทุกข์ไปเรียนโคราชก็ทุกข์ พอมาทำงานก็ทุกข์มันทำไมมันเห็นแต่ทุกข์เห็นแต่ทุกข์ ที่นี่ก็มีคำถามมีคำพูดของคนที่นับถือพุทธนี่แหละไป
อือฮึ
บอกว่าพระนี่แหละพูดเนาะ ใครเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรมมันจะเห็นธรรมอะไรมันก็มีเห็นแต่ความทุกข์ เห็นแต่ความทุกข์ โอ้ยแต่ว่าเอาไปเอามาเนาะก็มาศึกษาว่า อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคพระพุทธเจ้าก็บอกว่า ทุกข์ขึ้นก่อนเลยโอ้นี่ ตอนหลังมาฉันก็เห็นทุกข์ไง เห็นทุกข์ด้วยตัวของตัวเองแต่เห็นทุกข์แล้วมันมีความสุขอ้าวตรงนี้ก็ทุกข์ตรงนั้นก็ทุกข์ ก็สุขก็มีสุขชั่วคราวทุกข์ชั่วคราวมันก็สลับพับเปลี่ยนกันไปสุดท้ายจึง
เดี๋ยว ถามหน่อย
มีคำตอบให้ตัวเองว่าเฮ้ยไม่น่าเกิดอีกแล้ว
จริง
ถ้าเกิดมาก็ต้องมาทุกข์ จะเกิดทำไมแล้วก็ตายเกิดตายเกิดตายเราก็มาทุกข์
คำว่าที่ไม่อยากเกิดเนี่ยพี่คิดได้ตอนไหน
โอ้พี่คิดได้ประมาณ พูดง่ายๆเรื่อง เหมือนคีโมเนาะ เป็นสิบสิบปีมาแล้ว
สิบปี20 ปีได้ไหม
ได้
ถ้า20 ปีเท่ากับพี่น่าจะ40
ได้
แต่ว่าเมื่อกี้พี่บอกว่าตอนเด็กๆพี่ก็เห็นความลำบากมาตั้งแต่
ใช่
อ๋อ
ก็มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะมัน
แต่คือการที่ไม่อยากเกิดเพราะว่าความทุกข์ความลำบากความลำบากกับความทุกข์ หรืออะไรที่ไม่อยากให้เกิด
มันก็ทุกข์กันแหละเนาะไม่อยากเกิดก็คือ
เพราะว่าเกิดมาเพราะ
เอาถามจริงๆทุกคนเนี่ยเกิดมาตอนเนี้ยมีใครไหมที่ไม่ทุกข์อย่าหลอกตัวเองทุกข์ทั้งนั้น แล้วเราถ้าเราเกิดใหม่วนเวียนวนเวียนมาเจอทุกข์มาเจอสุขอย่างนี้แต่ถ้าเราเกิดมาชาติใดชาติหนึ่งเราไม่สามารถที่จะ เกิดเราไปหลงอย่างนี้อย่างฉันหลงอ่ะ
อือฮึ
หลงโลภหลงโกรธ
อือฮึ
หลงเกลียดหลงรักอะไรอย่างเงี้ย แล้วเกิดตายแล้วไปเกิดใหม่ก็ไปชดใช้กรรมโอ้ไม่เอาหรอกก็ฉันไม่ไหว
คือไม่อยากเกิดแล้ว
อืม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 
คือทน
เออไม่
ไม่อยากทนกับความทุกข์อีกต่อไป
บอ เอาแล้วเออถ้าไปได้ตามพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ต้องกลับมาเกิดได้มีวิธีการไหนมีทางไหนไปได้ฉันก็จะไปเด้อ
คือ
บอกตามตรง
มั่นใจแน่ใจ
มั่นใจแน่ใจ
ว่าไม่อยากกลับมาเกิดแล้ว
ชาตินี้ ขอ พูดเลย ขอบอกตัวเองบอกตัวเองตลอดเวลา โอ้แต่บางทีมันก็มีการ
แต่เดี๋ยวก่อนนะหนูขอขัดนิดนึงแต่หนูเห็นพี่ ขณะทุกวันเนี้ยพี่มีความสุขแต่พี่หนูก็งงกับการที่ว่าพี่ไม่อยากกลับมาเกิดคือถ้าคนพูดคำนี้ได้แสดงว่าเขาอ่ะ มีเรื่องทุกข์ใจมากแต่ว่าพี่เนี่ยเป็นกลับกันการที่หนูเห็นพี่พี่ไม่ได้เป็นคนที่มีความทุกข์
ไม่
แต่ว่าคำที่ว่าไม่อยากเกิดแล้วเนี่ยมันหนูคืองงไงว่า
คือ
พี่จะมาพูดคำนี้แล้วพี่ก็เป็นคนที่ยิ้มและมีความสุขอ่ะ
<laughs> ผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรมคือตอนนี้ถ้าพูดจริงๆเนี่ยครูออนอ่ะ เป็นผู้ที่เห็นความทุกข์แล้วมีความสุข ที่ คือทุกข์ก็ทุกข์ไปมันก็เรื่องของความทุกข์
แต่
ความสุขก็สุขไปเราเห็นแล้วเราก็อยู่ให้มันมีความสุขแล้วส่วนที่ทุกข์ก็เรื่องของมัน
แต่ขณะที่ว่าคิดได้แล้วปลงได้แล้วก็ยังไม่อยากกลับมาเกิดอีก
บอ
เอ้า
จะมาเกิดทำไมล่ะ
ทุกวันนี้ก็คือพี่ก็สุขสบายมีพร้อมทุกอย่าง
ก็เสพสุขไงอันนี้ก็คือ
ก็ยังไม่อยาก
หมอถึงจะมันมีความสุขยังไงก็ตาม
โอ้เนาะ หนูก็นี่ก็
ถึง ถึงตัว ถึงตัวเองจะมีความสุขอย่างไรก็ตามถึงฉันจะมีความสุขอย่างไงฉันก็มีความสุข ฉันก็ยัง อะไรล่ะ สุขทางตาทางหู ทางจมูกทางปากทางใจ มันเห็นทั้งสุขเห็นทั้งทุกข์แล้วความทุกข์มันก็เรื่องของมันความสุขก็เรื่องของมันกายก็ทุกข์ของมันใจก็ทุกข์ของมันแต่ว่าฉันมองเห็นแล้วว่า จะเกิดมาทำไมแกเอ้ย
คือไม่
เกิดมาทำไมเกิดมาแกก็ดูสิ เป็นเด็กก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนเรียนหนังสือทำงานสุดท้ายก็เฒ่าเกิดแล้วก็แก่แก่เอ้ยหัวงอกนี่เห็นไหมฉันก็หัวงอก
อันนี้มัน
แล้วก็เจ็บก็เจ็บก็ป่วยก็อันนู้นอันนี้แล้วก็ตายไปแล้วก็เกิดมาใหม่แกเอานี่ฉันไม่เอาฉันพอฉันตอนนี้ฉันก็อยู่อย่างมีความสุขที่เห็นความทุกข์
เนาะ คือที่มาถาม
ก็มีความสุข
คือที่ถามวันเนี้ยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าหนูได้ยินคำนี้ ตั้งแต่รู้จักกับพี่เนี่ย
<laughs> 4 เดือน4 เดือน
หนูได้ยินคำนี้หนูก็สงสัยว่าเขาเป็นอะไร เขามีความรู้สึกอะไรมีความ
ก็เห็นไงเห็นความจริง
นะหนูถึงได้มาตั้งคำถามวันนี้
<laughs>
นะแล้วขณะที่หนูรู้จักพี่พี่ก็เป็นคนหัวเราะร่าเริงอะ อยู่ดีๆมาพูดคำว่าไม่อยากเกิดไม่อยากเกิด
อะแล้วแต่
แล้วคือมันคืออะไรหนูก็เลย
ก็มันคือแบบนี้แหละ
นะ
อืมนั่น
มันก็เลยมา
เราเห็นความทุกข์ไง
ไขข้อสงสัยแต่ ไงก็แล้วแต่
ก็ยังไม่เข้าใจ
ก็ไม่เข้าใจเพราะว่าถ้าคนเราถ้ามีความทุกข์แล้วค่ะความสุขแล้วขนาดนี้
<laughs>
แทนที่โอยินดีปรีดาเกิดมาชาติหน้าฉันขอให้เจอเนื้อคู่มีความสดใส
<laughs> บ่ อืม
ถึงแม้พี่จะบอกว่าตอนเด็กลำบากต้องเรียนต้องนู่นต้องนี่
เอ้าคนอื่นไม่ลำบากนี่
ก็ลำบากหนูก็ลำบาก คืออันนั้นมันเป็น
<laughs> มันมองไม่เห็นไง
คืออันนั้นมันเป็นหนูคิดว่ามันเป็นวิถีชีวิตของการเกิด
<laughs> หมา อืม
ลำบากมันเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตมนุษย์หนูคิดว่าอย่างนั้นนะแต่หนูได้ยินทั้งที่
อยาก บ่บ่บ่ อืม ทั้งที่พี่มีความสุข
เออนั่นแหละหนูก็เลยว่าเอ๊ะ คือ
จริง
ความคิดของแต่ละคนก็
บอกเลยว่า
คือมีความคิดที่แปลกๆอ่ะ
มากมีความสุขมากทุกวันเนี่ยนะถือว่า
เออ คือพอแล้ว
สงสัยสงสัยอะไรในชีวิตได้รับคำตอบ สงสัยอยากจะรู้เรื่องต่างประเทศได้รับคำตอบ อยู่อย่างมีความสุข70 ปีของผู้หญิงคนนี้ เห็นความทุกข์ แต่มีความสุขในความทุกข์นั่นก็คือเออมันก็เป็นเช่นนั้นเองมันก็เป็นแบบนี้เอง
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะต้องกลับมาวนเวียนแบบนี้เราจะเกิดทำไม เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อยู่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปแหละ ก็รับผลบุญ
แต่หนู
จากสิ่งที่เราทำมาไว้ก็คือว่า
แต่ แต่หนูขอถามหน่อยว่าถ้าสมมุติ
<laughs> อ่ะถาม ให้เลือก
ชาติหน้า อ่ะ
หืม
ชาติหน้าสมมุติพี่เกิดมา อ่ะเขาบอกว่าพี่ต้องเกิดมาแล้วโอ้โห เป็นลูกเศรษฐีเป็นแบบคนสวย คือไม่ต้องทำอะไรแบบอยู่ในกองเงินกองทอง ถ้าให้เลือก พี่จะเกิดไหมสมมุติ
ไม่เกิดไม่เลือกไม่มา
เกิดเป็นคนรวยชาติหน้า
ไม่เป็นไม่รวยไม่เป็น
มีบริวารมีคนรับใช้
ไม่เอา ขอไปโดยไม่ต้องเกิด
เป็นเจ้าคน เป็นเจ้าคนในคนชาติหน้าก็ไม่เอา
ไม่เอา
โอ้
ขอถึงซึ่งนิพพาน คือไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้ว
นั้นหนูไม่รู้ว่าหนูจะมาเกิดหรือไม่เกิดหนูไม่รู้นะแต่พี่ไม่มา
ถ้าเลือกได้ ขอจบ นี่คือจิตที่ตั้งไว้ดีแล้ว ถึงจะเกิดมาสบายยังไง ก็ไม่เอา
ไม่เอา
นี่คือจิตที่ตั้งดีแล้ว ตั้งไว้ดีแล้ว
ตั้งไว้นานยัง
นานแล้วด้วย
เหรอ
แต่ว่าเพียงแต่ไม่ได้พูดให้ใครฟัง มีบางคนที่รับรู้เรื่องนี้
หนูก็เลยแปลก
แล้วก็พอดีมี โค้ชเพน
คือหนู
ยูทูบเบอร์ก็คือ Pen เยอรมันมาแล้ว
มาช่วยสื่อสารมาช่วย
มาช่วยสื่อสารมากระชากใจ
คือ คือมาเปิดใจอะ
มากระชาก มากระชาก เรียกว่ากระชาก
คือพี่มีอะไรที่น่าสนใจก็คือ
ก็มีคนคนนี้แหละที่มองเห็น
มันมีเรื่องราวแปลกๆอะอยู่ดีๆไม่อยากเกิดหนูก็เลยแบบเอ๊ะ ทำไมคนนี้เขาแบบโดนทรมานจิตใจเขาโดนทารุณ
<laughs> บอ บอ
คือปัจจุบันเกิดมาชาตินี้โดนทารุณจิตใจ
ไม่มี
ไม่มีใครรัก
แต่โอ้ย คนรักเยอะ มีแต่คนรัก มีแต่คนชอบ ทุกวันนี้ก็ยังมีคนคิดถึงอาจารย์ลอออยู่ ประชาสัมพันธ์คอนบุรีโคราช
เอานะ
แต่ว่าอาจารย์ลออเนี่ยมองเห็นแล้วว่า เห็นทุกข์ ถ้าคุณเห็นทุกข์ก็คือคุณเห็นธรรม <laughs> ก็
สรุป
สรุป
คือเห็นทุกข์เห็นธรรม
คือเห็นทุกข์และเห็นธรรม แล้วก็ พอ
เอานะคลิปนี้ก็จบแค่นี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาถามว่าการเห็นทุกข์เห็นธรรม แล้วการที่พี่ไม่อยากเกิดเนี้ยชาติหน้าแล้วพี่
<laughs> ถ้าพี่เกิดพี่จะทำยังไง
ต้องการ อะไรในชาติหน้าในตัวของพี่ ตอบนะ
<laughs> ก็ อย่าถาม ก็คือ ขอไม่มาดีกว่า ไม่ใช่ดีกว่า ขอไม่
ไม่มาแล้ว
มาเกิดถ้าเลือกได้ แต่ถ้าต้องมาก็ขอให้มาเจอศาสนาพุทธ ขอให้ได้มาพัฒนาจิต
เดี๋ยว คลิปต่อไป
ขอให้ได้มาพัฒนาจิต